สวัสดีครับผมผมกบหน้าครับ ผู้ใดยังจำปู่ปริศนาได้บ้างครับที่ว่าผมเคยเอารถผมนี่ครับ ไปส่งปู่ปริศนาอยู่ที่เกือบอำเภอกันทรลักษ์แต่ว่าไปส่งปู่อยู่ที่อำเภอศรีรัตน์ งวดนั้นครับปู่ปริศนาแกก็บอกเลขนะครับเนาะแกก็บอกเลขหกหนึ่งเก้าหนึ่งครับงวดที่ว่ามันออกเก้าหนึ่งล่างนะครับ งวดเมื่อกี้ครับ แกก็ไม่ได้ฝัน แต่แกก็ถูกเลขห้าเจ็ดครับ งวดนี้ ปู่แกก็ฝันเรียบร้อยครับ เพิ่น ก็ได้ เอาเบอร์ผมไว้แล้ว ผมบ่ได้เอาเบอร์เพิ่นไว้ครับเพราะว่าผมไม่รู้จักเบอร์ผมก็เลยไม่ได้โทรไป ซึ่งผมเขียนเบอร์เขาไว้ให้ แต่พองวดเมื่อกี้ แกไม่ได้โทรมาครับ ผมตอนแรกผมตั้งใจว่าผมจะโทรจะให้จะได้เนาะจะได้โทรจะได้โทรหาแกซึ่งแกก็ไม่โทรมา สรุปว่าแกก็ถูกเลขห้าเจ็ด แต่ว่าวันนี้ครับ ปู่ปริศนา ได้โทรมาหาผมเพราะว่าวันนั้นแกก็ได้ขอเบอร์ผมไว้ แกได้โทรมาหาผมซึ่งผมก็ดีใจเติบนึงครับเพราะว่า โทรมาเล่าตัวเลขแล้วก็เล่าความฝันให้ให้ผมฟัง ซึ่งปู่ปริศนาฝันเหมือนเดิมเลยนะครับงวดนั้นครับแกเล่าให้เล่าความฝันให้ฟังว่าแกฝันว่าน้ำท่วมภูเขา น้ำท่วมภูเขาครับแกได้ขับ ได้ขับได้พายเรือลงจากภูเขาแล้วก็มาข้างล่างซึ่งข้างล่างน้ำไม่ท่วม งวดนี้ครับเพิ่นฝันเกี่ยวกับน้ำท่วมอีกแล้วครับ บอเนี่ยนะครับเนาะอาจจะมาอีกก็ได้งวดนั้นแกบอกเลขหกหนึ่งเก้าหนึ่งมันออกเก้าหนึ่ง หรืองวดนี้จะออกหกหนึ่งหรือเปล่า นะครับเนาะแต่ปู่ปริศนาก็บอกเลขหกหนึ่งมาด้วยนะครับนะงวดนี้บอกหกหนึ่งมาด้วย บอเนี่ยนะครับเนาะอาจจะหกหนึ่งหกเจ็ดก็ได้ ซึ่งตัวเลขในนั้น มันก็ มีครับผม ปู่ครับเพิ่นบอกว่าเพิ่นฝันหลังจากที่เลขออกเลยนะเพิ่นฝันว่า เพิ่นเนี่ย กำลังจะลงมาบิณฑบาต แต่จู่ๆครับอยู่บนภูเขาน้ำมันท่วม มองลงไปข้างล่างครับน้ำท่วมภูเขาหมดเลย ลงมาไม่ได้ ต้องไปหาเรือครับ ไปเอาเรืออยู่ในถ้ำ เป็นเรือไม้ พายครับพายอ้อมภูเขาเพื่อที่จะลงมาบิณฑบาต ซึ่งมีแค่ปู่ปริศนาแค่รูปเดียวครับที่ว่า พายลงมา เพราะว่าวัดนั้นมีแค่ปู่ปริศนาคนเดียวในความฝันได้ บอกว่าในวัดนั้นมีแค่ปู่ปริศนาเพียงคนเดียวแกก็เลยแบบไม่มีเพื่อนไม่มีใครนะแต่ว่าน้ำท่วมก็เลยลงมาบิณฑบาตแค่รูปเดียว พายเรือมาครับพายเรือมาพายเรือมาน้ำมันก็เยอะเนาะน้ำมันก็เยอะก็พายมาพายมาพายมาจนถึงข้างล่าง ข้างล่างน้ำก็ท่วมครับ งวดก่อนที่ปู่ฝันว่าข้างบนน้ำท่วมข้างล่างน้ำไม่ท่วม แต่งวดนี้ครับปู่พายน้ำพายมา ข้างบนคือน้ำท่วมเยอะมากข้างล่างคือน้ำท่วมป- ประมาณหนึ่งครับแต่ผู้คนก็ยังเดินได้นะเขารอใส่บาตรกับปู่แต่ว่าปู่ก็คืออยู่ในเรือแล้วก็ผู้คนก็ใส่บาตรกับปู่ปู่ก็ให้พรแล้วก็บิณฑบาตครับพายเรือไปบิณฑบาตอยู่ในหมู่บ้าน น้ำท่วมข้างบนบนภูเขาคือท่วมเยอะมากแต่ข้างล่างท่วม ประมาณ ท่วม ครึ่งแข้งครึ่งเข่าครับ แปลกไหมครับ ข้างบนน้ำท่วมแต่ข้างล่างท่วมแค่นิดเดียว แปลกมากเลย ซึ่งปู่ภูเขาครับแกไปบิณฑบาต บิณฑบาตนี่คือสามเจ้า ซึ่งข้าวเต็มบาตรทั้งสามเจ้า บ้านหลังแรกครับที่ว่าปู่ไปบิณฑบาต ซึ่งบ้านหลังนั้นครับ เป็นบ้านไม้ สวยงามมาก ปู่แกมองเห็นบ้านเลขที่ที่อยู่ข้างหลังที่ว่าโยมเขาใส่ แกมองเห็นเลขบ้านครับบ้านนั้นก็คือเลข สี่ห้าแปด บ้านเลขที่คือสี่ห้าแปดครับบ้านหลังนั้นคือมันเป็นบ้านไม้ซึ่งมองไปครับมันสวยงามมากแล้วก็มันสะท้อนแสงนะสวยเหมือนเขาเอาแลกเกอร์ไปทาทั้งบ้านเลยเด้ มองไปมันมีแต่บ้านบ้านมีแต่บ้านมีแต่ไม้ ทั้งหลังเลยแกมองแล้วสวยมากบ้านเลขบ้านเลขที่นะที่ว่าเขียนอยู่ข้างหน้าคือมันเป็นสี่ห้าแปด นี่คือบ้านเลขที่หลังนั้นครับ ปู่ก็บิณฑบาตหลังแรก บินไปบาตหลังที่สอง เขาก็ใส่ข้าวใส่นะครับ แต่ก็มองบ้านเป็นปกติ บ้านสุดท้ายครับ เขาก็ใส่ข้าวใส่อะไรปกติแล้วปู่ก็ พายเรือครับขึ้นไป แต่ตรงที่ว่าปู่พายเรือครับ เลขหัวเรือครับมันมีเลขหัวเรือตอนลงมา แกพายไม่เห็นตัวเลขแต่ว่าบัดพอจะจะพายขึ้นไปอย่างสิครับมันเป็นตัวเลขอยู่บนหัวเรือครับ ซึ่งตัวเลขที่ปู่เห็นครับชัดเจนมากเลยคือเลข เจ็ด หก ห้ากับเจ็ด สี่ ห้า นี่คือตัวเลขที่ปู่ ปริศนาครับแกเห็น ตอนแรกเห็นบ้านหลังนั้นครับคือสี่ห้าแปดอย่างสวยเลยแต่ว่าถัดมาก็คือไม่เห็นบ้านเลขที่ ปู่ปริศนาคือบิณฑบาตแค่บ้านสามหลัง ข้าวเต็มบาตรแล้วก็ พายเรือขึ้นไปบนภูเขา ตอนที่พายเรือครับอยู่ข้างล่างไม่เห็นตัวเลขบัดพ่อพายเรือขึ้นภูเขาสิครับ เลขมันอยู่ข้างในเรือครับ หัวเรือเลยคือเลขเจ็ดหกห้ากับเจ็ดสี่ห้า อย่าลืมครับอย่าลืมไปตัดเล่นนะครับอย่าลืมไปตัดเล่นสองตัว เผื่อมันจะมา คือผมวางเมื่อกี้ครับ งวดก่อนที่ปู่แกฝันแล้วแกบอกว่าหกหนึ่งเก้าหนึ่งมันออกเก้าหนึ่งงวดนี้ครับปู่บอกว่าอย่าลืมตามนะ อย่าลืมตามหกหนึ่งตัวเดียวนะ หกหนึ่งตัวเดียวเลยแกบอกว่าอย่าลืมตามตัวอื่นครับอย่าลืมไปตัดเล่น นะครับลองเบิ่งครับ สามสิบธันวาคมหกครับนี่คือเลขปู่ปริศนาเลขสามตัวที่ปู่แกบอก บนไหนนะครับเนาะอาจจะมาหางใดหางหนึ่งก็ได้ อืม เลขกับโบหลายครับ แล้วแต่ชอบเนาะ ส่วนใหญ่คือว่าแหละครับ ผมเน้นเลขสามตัวเป็นหลัก ก็เลยบอกเป็นเลขสามตัวซะส่วนใหญ่ ก็คือว่าครับ ถ้าหากว่าเลขสามตัวไม่เข้าเนี่ย เฮากลับไปพิจารณาเลขสองตัวบ้างก็ดีครับ นะครับ คือหลายๆคนครับว่า คือผมเนี่ยโดนเฮียตีว่าเป็นประจำเลยว่า อย่าหวังหลาย บางเทื่อหวังหลายแล้วมันบ่ได้ ก็คือเฮาไปลุ้นเลขสองตัวบ้างก็ดีสิครับ เผื่อตัวเลขมันสิมา ทุกสิ่งทุกอย่างครับ มันเป็นเพียงแค่แนวทาง มันเป็นเพียงแค่เป็นเพียงแค่ความฝัน การจินตนาการของคนคนหนึ่งครับ บางเทื่อเฮาก็คิดเรื่องเลขหลาย เฮาก็ไปฝันถึงเรื่องเลข แต่ถ้าเราคิดถึงเรื่องเลขมากเกินไป แล้วฝันแล้วแม่น ก็เป็นตาคิดครับก็เป็นตาฝันนำนะครับ วันที่สามสิบธันวาครับ ก็อยากให้ทุกคนในโชว์นะครับเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเลขสองตัวบนหรือสามตัวตรงๆ หรือจะเป็นสองตัวล่างก็ไม่ว่ากันครับ แต่ตามจริงครับ ผมอยากให้ทุกคนได้ซื้อลอตเตอรี่ไว้ เผื่อโชค เผื่อดวงเท่ามันสีมาใช่ไหมครับ อาจจะออกเลขใหญ่ๆ ถูกเลขใหญ่ๆในลอตเตอรี่ครับ เนาะ ไม่ว่าจะเป็นรางวัลที่ห้า ที่สี่ ที่สาม หรือที่สอง อาจจะเป็นไม่ได้ อาจจะเป็นรางวัลที่หนึ่ง หาได้หางหนึ่งก็ได้ ในเลขนี้นะครับเนาะ หวังว่าตัวเลขทุกคนที่ว่าได้ดูครับ ลองจดไว้ก็ได้เพื่อเปรียบเทียบเอาเป็นแนวทางครับ ตัวเลขอาจจะใกล้เคียงกัน แต่ความฝันเนี่ยบางคนอาจจะฝันคนละแบบ แต่ว่าตัวเลขเนี่ยมันเหมือนกันก็ได้ ก็ให้ทุกคนครับ ลองพิจารณาดูครับ เป็นแนวทาง สามสิบธันวาคมขอให้คนได้จับเงินก้อนใหญ่ๆครับ ต้อนรับปีใหม่ ขอบคุณหลาย สวัสดีครับ